เพื่อนๆชอบเรียนหนังสือชอบอ่านหนังสือไหมครับเพื่อนๆชอบทำงานไหมครับผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบทำงานไม่ชอบอ่านหนังสือแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งผมกลับมาชอบอ่านหนังสือและก็ชอบทำงานเกิดขึ้นครับมันแตกต่างกันยังไงครับเพื่อนๆครับสมมุติว่าถ้าเรามีคุณพ่อคุณแม่นะฮะอยากให้ลูกเนี่ยตั้งใจเรียนหนังสือคุณพ่อคุณแม่บอกว่าลูกต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะตั้งใจเรียนนะฮะแต่คุณพ่อคุณแม่ไม่อ่านหนังสือ นั่นหมายถึงอะไรครับลูกๆก็จะรู้ครับว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ชอบอ่านหนังสือการอ่านหนังสือมันไม่ใช่เรื่องสนุกครับแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำตัวว่าอ่านหนังสือมันสนุกนะว่างๆก็อ่านหนังสือแล้วหัวเราะก็ โอ้โหสนุกได้ความรู้มากเลยอย่างเงี้ยนะจะเป็นไงครับลูกก็จะเห็นคุณพ่อคุณแม่อ่านหนังสือแล้วสนุกลูกก็เลยอยากอ่านบ้างครับนั่นคือสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับเคยเห็นไหมครับว่าการที่คุณพ่อคุณแม่เตะกระสอบทรายฝึกบ่อยๆเตะกระสอบทรายบ่อยๆแล้วบอกลูกว่าอย่าเตะกระสอบทรายห้ามนะนี่คือกีฬาของผู้ใหญ่ เด็กจะเกิดอะไรขึ้นครับเด็กอยากจะเตะกระสอบทรายตอนคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่เด็กจะแอบมาเตะกระสอบทรายนั่นหมายถึงอะไรครับคุณพ่อคุณแม่สร้างสิ่งแวดล้อมให้เด็กอยากเรียนหนังสืออยากเตะกระสอบทรายนั่นหมายถึงอะไรครับสมัยก่อนผมอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ชอบอ่านหนังสือผมอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ชอบทำงานผมก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่ชอบทำงานแต่พอมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมอีกที่หนึ่งทำให้ผมชอบอ่านหนังสือทำให้ผมชอบทำงานการทำงานมันเหมือนกับการเล่นเกมแล้วยิ่งเก่งก็มีคนชมเราแล้วได้เงินอีกแล้วเรามีผลลัพธ์ที่ดีอีกก็อยากทำงานมากขึ้นอีกเพื่อนๆครับเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนครับเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สนุกกับการทำงานหรือเปล่าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมของการที่ชอบเรียนหนังสือหรือเปล่าครับและถ้าเพื่อนๆ อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ชอบทำงานแต่คุณอยากได้เงิน คุณจะได้งานดีคุณจะได้เงินดีหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่สิ่งแวดล้อมที่คนชอบทำงานสิ่งแวดล้อมที่คนที่สนุกกับการทำงานแล้วเขาก็จะหารายได้ที่ดีหนึ่งในนั้นก็คือการดูคลิปที่ผมสอนนั่นเองครับและในศาสตร์ที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นคือมันมากกว่าเงินคืออะไรรู้ไหมครับ คำตอบคือการทำให้คนอยากนั่นเองครับถ้าคุณมีศาสตร์ทำให้คนอยากเรียน ทำให้คนอยากเพิ่มเงินเดือนให้คุณหรือมีศาสตร์อยากเลื่อนตำแหน่งให้คุณ หรือมีศาสตร์ทำให้คนเอาเงินมาให้คุณ คุณมีศาสตร์ทำให้คนอยากนี้เมื่อไหร่มันมีค่ามากกว่าการทำเงินอีกนะครับสนใจไหมครับถ้าคนสนใจนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนว่าอยากนะครับเพราะผมเคยจัดคอร์สนี้มาแล้วนะครับมีคนเรียนประมาณห้าร้อยกว่าคนนะครับถ้าใครสนใจอยากนะครับผมจะมีการ เปิดคอร์สและแนะนำเรื่องการทำยังไงให้คุณมีความสามารถในการทำให้คนอยาก ทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมก็ลองติดตามดูคลิปอย่าให้พลาดนะครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า แอท ฟูจิฟูจิซากิ ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ